ปัญหาระหว่างการเคหะแห่งชาตินะฮะกับชาวชุมชนยมราช เกี่ยวกับการเลิกสัญญาเช่า อาคารยมราชนะครับ เริ่มต้นจากเมื่อประมาณเดือนกรกฎาคม 2561 การเคหะแห่งชาติเนี่ยได้มีหนังสือแจ้งให้ชาวบ้านเนี่ยทราบว่าจะเลิกสัญญาเช่านะฮะเพื่อนำพื้นที่เนี่ยส่งมอบคืนให้แก่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่เจ้าของกรรมสิทธิ์ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการสร้าง พระบรม ราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 9 นะครับ ในเมื่อชาวบ้านได้ทราบเรื่องดังกล่าวนะฮะก็ได้ มีการร่วมกันประชุมปรึกษาหารือ โดยมีผมเป็นตัวแทนกลุ่ม ชาวชุมชนยมราชดังกล่าวครับ ก็ได้มีการ นัดประชุมปรึกษาหารือร่วมกับการเคหะแห่งชาติ เพื่อแก้ปัญหาหลายครั้งนะครับ จนในที่สุดนะฮะ ทางการเคหะแห่งชาติเนี่ยได้มีมาตรการเยียวยา จนชาวชุมชนยมราช ส่วนใหญ่นะฮะ ยินยอม และส่งมอบคืนอาคารเช่านะฮะภายในเดือนมิถุนายน 2563 โดยในขณะนี้เนี่ยก็ประมาณนี่ก็ประมาณกลางเดือน มิถุนาก็ได้มีการทยอย ขนย้ายทรัพย์สิน ออกไปบางส่วนแล้วนะครับ ผมในนามตัวแทนของชาวชุมชนยมราชเนี่ย ซึ่งได้เป็นตัวแทนมาตั้งแต่ต้นนะฮะอย่างต่อเนื่องนะฮะ ก็ ทราบถึง ความเหมาะสมและความจำเป็นนะฮะในการ ความประสงค์ของการเคหะ ดังกล่าวนะครับ ก็ได้ยินยอมออกเช่นเดียวกับชาวบ้าน ภายในเดือนมิถุนายน 2563 เช่นกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมคิดว่าการกระทำดังกล่าวนี้นะฮะ จะเป็นสิ่งที่ประชาชนคนหนึ่งนะฮะที่ทำหน้าที่ เพื่อถวายแก่ ในหลวง รัชกาลที่ 9 ครับ